กินข้าวแล้วแล้วแม่หอมสิพามากินเค้กพี่น้อง เค้กวันเกิดเจ้าของนี่ละ เบิ่งเด้อทุกคนเบิ่ง พ่อใหญ่ลาว <laughs> ซื้อมาให้ทุกคนเบิ่ง เค้กวันเกิด เค้กวันเกิดตัวเอง แม่หอมก็สิกินก่อนหมู่แล้วบาดทีนี้ มันเป็นเค้กอูฐตั๊วพี่น้อง มันเป็นเค้กอูฐ มันเป็นเค้กอูฐ มันเป็นอูฐ แม่หอมเฮ็ดเป็นเด้อยู่ เค้กตัวนี้ แต่ว่าแพง แพงเด้ทุกคน แพง แพง แพงคือหยังนี่เค้กอันเนี้ย แต่ว่าเฮ็ดง่ายง่าย แต่ว่าหั้นแพง พ่อใหญ่นี่มักมัก มีเท่าใดกินเบิดพี่น้อง เนี่ย เขาไปซื้อเขาชิ้นเท่าเนี่ย 50 โครนพี่น้อง 50 โครน เงินอยู่นี่ ชิ้นส่ำนี่ล่ะ ส่ำนี่ล่ะ คันเฮาไปกินกาแฟชิ้นส่ำนี่ล่ะ 50 กว่าอีกพร้อมแหมพี่น้อง 50 กว่า มากินกับแม่หอมทุกคนมา กินเค้กวันเกิดเจ้าของ ทางใต้นี่เป็นขนมปังเด้อพี่น้อง เป็นขนมปัง มื้อรุ่นเดี๋ยวแม่หอมสิเฮ็ดให้เบิ่ง แต่ว่าแม่หอมเฮ็ด แม่หอมสิเอาตัวนี้หนาเด้ เซเล่ เขาเอิ้นเซเล่เนาะ อยู่นี่เนาะ ยามแม่นบ้านเฮาก็สิเป็นวุ้นพี่น้อง มันเป็นผงวุ้น แม่หอมสิเฮ็ดหนาๆ สิเฮ็ดหนาๆ เลย อันนี้เขาเฮ็ดบางๆ หนึ่งพอแอดแลดนี่พี่น้อง เบิ่ง คันแม่นวันเกิดมันต้องมีเค้กนะพี่น้องเนาะ โอ้ย แม่หอมก็เผ็ดหลาย เป็นมะลุยซุยหึมเนาะจ้ะทุกคนเนาะ เป็นมะลุยซุยหึม แต่ว่าขี้หูขี้ตาล่ะพี่น้องเอ้ย แม่หอมบ่มักกินขนมปังทางใต้แล้วเด้ คันแม่นแม่หอมเฮ็ดนี่ แม่หอมสิเอาสีเหลืองๆ ในเส้น ไอ้วุ้นเนี่ย ไว้ทางใต้ แล้วบัดเนี้ยก็ให้มันแข็งแล้ว แล้วเราจั่งค่อยมาเอาตัวนี้ใส่ แล้วเราจั่งค่อย มันมีวิธีเฮ็ดอยู่พี่น้อง ผัวเมียอยู่จั่งซี้ อากาศบ่ดี อยู่ประเทศนอก โทรทัศน์พี่น้อง โทรทัศน์เป็นหมู่ เบิ่งข่าว เบิ่งข่าว เบิ่งอยู่เบิดมื้อบ่เบื่อพี่น้อง ห่าลางคนบ่มีผัวมีเมีย มื้อเช้านี้รถพยาบาลมาเอา อั่น คนป่วยอยู่ใต้ล่าง แม่หอมเบิ่งแล้ว เอ้า แม่นรถพยาบาลอิหยังมาจอดอยู่นี่ ข้อยละว่าแม่นเขามาเอา เขาสิมาเอาข้อยไปศรีธัญญาพี่น้อง <laughs> เอาวันเกิดเจ้าของหยังคือมีรถพยาบาลมาจอดอยู่นี่ มาเอาผู้อยู่ใต้ล่าง อยู่ซื่อๆ ลาวละว่าล้มพะนะ ลาวล้มพี่น้อง ลาวล้ม ก็ยังดีเด้ ลาวล้ม ลาวบ่น็อกไปเลยพี่น้อง ลาวยังโทรศัพท์ได้อยู่ แบบว่าถ้าอยู่นี่เด้อ ถ้าแม่นป่วยเนาะ ลาวเป็นคนป่วย ถ้าแม่นป่วยเนี่ย หมอสิเฮ็ดจั่งซี้ตั๊วพี่น้อง มันสิมีนาฬิกาหรือว่าอิหยังอยู่แขนเนี่ย อยู่แขนเนี่ย หมอนี่ หมอสื่อสารสมัยแต่กี้ สมัยแต่กี้แม่หอมเบิ่งตาเนาะ เบิ่งพ่อใหญ่ผู้ก่อนน่ะเนาะ สมมุติว่าคนป่วยเนี่ย คนป่วยเนี่ย ถ้าแม่นเกิดอิหยังขึ้นมาเนี่ย เขาสิเปิด เขาสิกดปิ๊งแบบนี้ เขาสิกดปิ๊งตัวนั้นเลยพี่น้อง กดปิ๊งนี่ พยาบาลสิแล่นมาเลย คนอยู่นี่สิเป็นซั้นพี่น้อง บัดนี้บ้านแม่หอมนี่ บ้านแม่หอมสิมีกล้อง สมมุติว่าเฮาเปิด อันเขาเอิ้นอิหยังคืออะลามติพี่น้อง พุ้นกล้องแม่หอมพุ้น กล้องติดอยู่ อันกล้องอยู่ใต้ล่างพุ้น เป็นกล้องอยู่พี่น้อง เป็นกล้อง บัดนี้ ถ้าสมมุติว่ามันสิเป็นอะลามบักใหญ่เนาะ อะลามเขาสิเอิ้นอะลามเนาะพี่น้อง เป็นลำโพงแหม บ้านเฮาเขาสิเอิ้นลำโพงเนาะ สมมุติว่าเฮาเป็นหยังจั่งซี้ โตนั้นมันสิเป็นอะลามขึ้นมา สมมุติว่าไฟเนี่ยสิไหม้เนี่ย คันแม่นไฟไหม้ คันแม่นผู้เช่าบ้านเนี่ย ผู้เช่าบ้านอยู่ใต้ล่างเนี่ย มันสิบอกเฮาเลยเด้พี่น้อง ไฟไหม้อยู่จุดนั้นจุดนี้ นี่อยู่บ้านแม่หอมนี่ เห็นบ่กล้อง มันสิเป็น อัน มันสิมีปัญหาอยู่หม่อง มันสิบอกอยู่หม่องหั้นเลยพี่น้อง ใต้ล่าง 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 มันสิว่าเลยว่าต่อไป ถ้าแม่นสมมุติว่าไฟไหม้อยู่เทิงเฮือน บักนอนอยู่ใต้ล่างนี่ ไฟไหม้เทิงเฮือน ไฟไหม้เทิงเฮือน เป็นอะลามเสียงดังบักใหญ่เลยพี่น้อง มันสิเป็นจั่งซั้น สิเป็นซั้น บ้านแม่หอมสิติดไว้เลย นอกจากว่าเจ้าสิเมาแล้วเจ้าสิบ่รู้เรื่อง <laughs> เจ้าสิกดบ่ได้โตนั้น <laughs> คือเป็นซั้น แซ่บอยู่เดะล่ะทุกคนแซ่บอยู่ พ้องกินพ้องเว้า ปกติเป็นแม่หอมบ่เป็นคนที่สิมักเว้าหลายเด้พี่น้องแม่หอม ถ้าแม่นสมมุติว่าแม่หอมสิเปลี่ยนบับบาดเดียวเด้สมมุติว่าแม่หอมอยู่ซื่อๆนี่ขนาดกับตานี่แม่หอมสิบ่ เบิดมื้อเบิดวันแม่หอมสิบ่คุยกันเลยเด้พี่น้อง นอกจากว่าสิคุยกับแม่ไก่ แม่ไก่นี่เว้าอยู่เว้ากับผัวเลานี่เว้าอยู่เบิดมื้อเบิดวันพี่น้อง
Wenige Sekunden später haben sie eines der
แม่ไก่ แต่น้อยๆคือกันเลามักเว้า แต่แม่หอมก็เว้าอยู่บ่แม่นว่าสิเป็นแบบว่าสิเป็นใบ้ไปเลยบ่แม่น แม่หอมสิเว้าอยู่แต่ว่าแม่หอมสิมาเว้าเก่งระยะที่แม่หอมลงแม่หอมเล่น YouTube เนี่ย เพราะบ่เว้าก็บ่ได้นะผู้ใดสิมาเว้าให้เราแม่นบ่พี่น้อง <laughs> บัดนี้แม่หอมมีความสุขเด้ทุกคนแม่หอมมีความสุขแม่หอมสิ คล้ายๆกับว่ามันได้เว้ามันได้อัปเดตชีวิตเจ้าของซุมื้อซุมื้อแบบว่ามื้อนี้เราเฮ็ดหยังมื้อนี้เราเป็นหยังมื้อนี้เราปวดหัวเราปวดท้องเราปวดแข้วอิหยังก็ว่าไปพี่น้อง บัดนี้มันได้เว้าบัดนี้สมมุติว่า เราเว้าออกไปแล้วถ้ามีคนสนใจมาฟังสิเราไปเบิ่งคอมเมนต์จั่งซี้โอ๊ยสบายดีเด้อนู่นนั่นนี่อิหยังจั่งซี้แหมหรือว่าด่าแม่หอมมา ด่าแม่หอมมาแม่หอมบ่รู้ดอกพี่น้องแม่หอมคันแม่หอมตอบคอมเมนต์หรือว่าส่งตุ๊กการ์ตูนไปแม่หอมบ่ได้เรียนหนังสือจ้ะแม่หอมบ่ได้เรียนหนังสือ แม่หอมอ่านบ่ออก อันผู้ใดเขียนมาคอมเมนต์มาด่าแม่หอมแม่หอมก็ขอบคุณค่ะคือเก่าพี่น้องขอบคุณค่ะโลด มันก็ดีไปอีกแบบหนึ่งเด้พี่น้องเพราะว่าหยังเราบ่รู้ว่าเขาด่าอิหยังเรามาโอ๊ยแม่ใหญ่อันนี้จั่งแม่นมาเว้าอิหยังไร้สาระนู่นนั่นนี่ก็ว่าไปแม่นบ่พี่น้อง แต่ว่า แม่หอม <laughs> แม่หอมอ่านบ่ออกแม่หอมก็ขอบคุณค่ะไปซี้แหม แล้วแต่แล้วแล้วแต่เจ้าสิว่าข้อยแหล้วเนาะ เจ้าว่าข้อยข้อยก็มีความสุขคือเก่าแหมจั่งซี้แหมพี่น้องข้อยก็เลย แม่หอมเลยบ่ซีเรียสพี่น้อง คนเราน่ะสิมาว่าแต่ด้านดีกันมันเป็นไปบ่ได้ดอกทุกคนสิมามองแต่ด้านดีโอ๊ยมันก็คือย่องกันเกินไปแม่นบ่มันก็ต้อง เล่น YouTube นี่เราต้องใจกว้างเด้อพี่น้อง ห่าถูกด่าแหน่ ก็ถือเป็นธรรมชาติเนาะคนเรานี่100คนก็มองเรา100อย่างคือว่าล่ะเขาก็หาหม้องติเราจนได้ล่ะคันคนชังเราแม่นบ่ คนชังเรานี่เฮ็ดจั่งใด ก็บ่ดีกับจิตใจเขาดอกพี่น้องคันคนสิชังเราน่ะแม่นบ่ ถ้าคนสิรักเราแม่นเราเว้ากันร้ายปานใดเราก็เข้าใจกันจั่งซี้แหมพี่น้อง แม่หอมคิดว่าตั้งแต่ผัวเมียกันอยู่นำกันซุมื้อ นอนเตียงเดียวกันซุมื้อ เฮาก็ยังฮ้ายกันแม่นบ่พี่น้อง ประสาหยังผู้อื่นอยู่คนละเรือน เพิ่นบ่รู้จักเฮา เพิ่นบ่รู้ตัวตนของเฮา เพิ่นบ่รู้ว่าเฮาเจ็บท้องปวดหัวปวดแข้วอิหยัง เพิ่นก็บ่รู้จักแม่นบ่พี่น้อง นี่ล่ะแม่หอมก็เลยทำใจทุกคน ผู้ใดสิว่าฮ้าย ผู้ใดสิว่าดีมา ถ้าแม่หอมอ่านออกก็อ่านออก ถ้าแม่หอมอ่านบ่ออก แม่หอมก็ขอบคุณค่ะ จั่งซี้แหมพี่น้อง มันก็คือให้มันจบแหม ให้มันจบ เฮาบ่ต่อแหม เฮาบ่ตบมือนำแหมพี่น้อง ถ้าตบมือนำมันก็สิดังแป๊ะแม่นบ่ บ่ตบมือ แม่หอมก็บ่ตบมือ ทางที่ดีก็เว้าดีๆ นำกันโลด แม่นบ่พี่น้อง บ่ต้องไปคอมเมนต์ บ่ต้องมาด่ากันดอก อาชีพเดียวกันให้ว่าซั่นต่อไปเนาะ แม่นบ่ อาชีพเดียวกัน อย่ามาด่ากัน บ่ต้องไปบูลลี่กัน บ่ต้องไป แต่ว่าคันแม่นบ่บูลลี่กัน มันก็บ่มีสีสันติหือพี่น้อง มันสิคิดจั่งซั้นติหือ มันต้องบูลลี่กันจักหน่อย หรือว่าจั่งใดจั่งซั้นติ แม่หอมก็บ่เข้าใจ แต่แม่หอมก็บ่เคยไปบูลลี่ผู้ใดดอกพี่น้อง <laughs> แม่หอมแบบมักแบบสบายๆ อยู่แบบสบายพี่น้อง บ่ต้องไปซีเรียสอิหยังมากมาย อิ่มแล้วบัดทีนี้แม่หอมอิ่มแล้ว อิ่มแล้วก็สิไปนอนเด้บัดนี้ผู้เฒ่า กินแล้วง่วงนอนเด้บัดนี้ผู้เฒ่า แม่นบ่ แม่หอมก็สิปิดไว้เนาะจ้ะเนาะ แม่หอมก็สิปิดไว้ ปิดไว้ให้พ่อใหญ่ลาวอยาก แม่หอมกินส่ำนี้ล่ะ กินส่ำนี้ล่ะ เพราะว่าหยัง เป็นวันเกิดเจ้าของ เจ้าของก็เลยกินทุกคน แม่หอมก็ คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ ทุกคนเนาะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุข ความเจริญ ความสบาย สบายกาย สบายใจ มีสุขภาพแข็งแรงเด้อจ้ะเด้อ ขอให้รวยๆ ยิ่งๆ ขึ้นไปเด้อ คือจั่งคำอวยพร ทุกๆ ท่านอวยพรให้แม่หอมมา แม่หอมก็อวยพรกลับไปในสิ่งที่ให้แม่หอมมานั่นเด้อจ้ะเด้อ ขอให้ว่าให้แม่หอมสุขภาพแข็งแรง ก็ขออันสิ่งที่พี่น้องคอมเมนต์มา ให้อวยพรแม่หอมมา ขอให้สิ่งนั้นให้กลับไปหาทุกๆ ท่านเด้อจ้ะเด้อ ขอให้ทุกๆ ท่านได้รับในสิ่งที่คำอวยพรให้แม่หอมมาเด้อจ้ะเด้อ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง ขอให้คุณพระรักษา ขอให้รวยๆ เฮงๆ ปังๆ ผู้ใดเฮ็ดคลิปก็ขอให้ได้หลายๆ ผู้ใดไลฟ์ชั่วโมงก็ขอให้ได้หลายๆ บ่มีเวลาบ่ต้องเข้ามาหาแม่หอม บ่ต้องเข้ามา แม่หอมไร้สาระทุกมื้อจ้ะพี่น้อง ถ้าว่าเฮ็ดกับข้าวแม่หอมก็บ่ได้มาสอน แม่หอมบ่มีความสามารถที่สิไปสอนพี่น้องได้ดอกจ้ะ เพราะว่าหยัง แต่แม่หอมก็บ่เก่ง แม่หอมก็บ่แม่นคนเก่ง แม่หอมก็บ่เฮ็ดกับข้าวก็พอเฮ็ดกินเจ้าของซื่อๆ คือตำบักหุ่งบักกอนั่นก็เฮ็ดกินเจ้าของพี่น้อง แม่หอมบ่ได้มาสอนไผ แม่หอมบ่ได้มาบอกไผ บ่ได้มาสอนไผ เฮ็ดในสิ่งที่เจ้าของเฮ็ดกินสืบมื้อเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ คลิปนี้ก็สิแต่เพียงเท่านี้ บ๊ายบายจ้ะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า สวัสดีทุกทุกท่าน ขอบคุณทุกๆ ท่านที่อวยพรแม่หอมมามื้อนี้เด้อจ้ะเด้อ ขอให้ทุกท่านมีความสุขเช่นเดียวกัน บ๊ายบาย